DDNay มาแล้วมาแล้วจ้า
มาแล้วมาแล้ว หน้าฝนแบบนี้เราไปเที่ยวที่ไหนดี มีอยู่ที่หนึ่งที่ห้ามพลาด เรียกได้ว่าเป็นแกรนด์แคนยอนเมืองไทยเลยก็ว่าได้ เราอยู่กันที่ผาช่อ จังหวัดเชียงใหม่ ผาช่อตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วาง แล้วเส้นทางศึกษาธรรมชาติของที่เนี่ยเขาทำดีมากๆเลยนะ เดินง่ายได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลย เรายิ่งเรามาเที่ยวหน้าฝนเนี่ยนะ feel มันดีมาก ดูสิมันมีน้ำไหลผ่านแบบเย็นๆสบายๆ มันก็จะมีทางที่มันเป็นทางลาดแล้วก็ทางที่เป็นบันไดเขาก็ทำดีอยู่นะ เดินได้สะดวกสบายเลย แล้วก็เดินมาถึงจุดนี้ม่อนลองแหงแปลเป็นไทยว่าเนินทดลองแรงเดินขึ้นมาก็เหนื่อยนิดนึง แต่พอเห็นวิวแบบนี้หายเหนื่อยเลย ในที่สุดเราก็เดินมาถึงแล้วผาช่อประติมากรรมที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้น จนเกิดเป็นหน้าผาที่มีความสูงชัน โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มีความสวยงามและแปลกตา ใครที่จะมาเชียงใหม่แล้วต้องการ feel แบบธรรมชาติ แนะนำที่นี่ที่ต้องมาเลย เขาบอกว่าที่นี่เป็นทางเดินของสายน้ำปิงเมื่อหลายพันปีที่แล้ว แล้วได้มีการเปลี่ยนแปลงทิศทางของน้ำทำให้เกิดเป็นตะกอนซ้อนกันเป็นชั้นๆ จนเป็นหน้าผาที่มีความสวยงามแบบนี้ เราจะออกทางนี้เป็นทางออกที่หรรษามาก เรียกว่าห้อมกองกีด เป็นภาษาเหนือที่แปลว่าทางเดินแคบๆ แล้วยิ่งเรามาหน้าฝนแบบนี้ทางออกเนี่ยมันก็จะมีน้ำไหลผ่านไปด้วยกับเราให้ความแบบเย็นสบาย เดินได้ชิลๆแบบไม่เหนื่อยเลย ใครที่เป็นสายประจนภัยแต่ยังรักความสบายแบบเราต้องชอบที่นี่แน่ ๆ เลย feel แบบเดินป่าข้ามลำธารแต่ก็ยังเป็นทางเดินที่เดินง่ายอยู่ ก็เลยรู้สึกว่ามันสนุกและ happy มากๆเลย อ้อลืมบอกไปใครที่จะมาผาช่อเนี่ย ห่างจากในตัวเมืองขับรถไม่นานนะประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสี่โมงครึ่งระยะทางที่เราเดินทั้งไปทั้งกลับประมาณ แปดร้อย เมตร เดินเสร็จแล้วอย่าลืมมาแวะชมวิวที่จุดนี้นะ
ครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวไหน ฝากกดไลค์ กดติดตาม DDNay ด้วยนะ